เรื่องถอดจิตถอดจิตเนี่ยนะถ้าไม่ชำนาญ บางทีจิตมันถอดนะ ควบคุมมันไม่อยู่นะ แล้วบางคนสติแตกไปเลย ตอนหลวงพ่อยังเป็นโยมหลวงพ่อภาวนาไม่ค่อยได้เรื่องหรอกนะชอบออกไปรู้ไปเห็นอะไรข้างนอก วันหนึ่งไปงานศพ เตี่ยหลวงพ่อมีเตี่ยนะ เตี่ยตาย เอาเอาศพไปใส่โลงเอาไว้ ที่วัดระฆังสมัยนั้น โกดังเก็บศพของวัดระฆังก็ยังไม่ค่อยจะดีหลังคาก็สังกะสีรั่วอะไรเงี้ย เอาศพไปเก็บไว้สวดอยู่เจ็ดวันหรือห้าวันอะไรเนี่ยแล้วก็ศพไปเก็บ จะรอร้อยวันจะเอาห้าสิบวันจะมาทำบุญร้อยวันจะเอาออกมาเผาอะไรเงี้ย ช่วงนั้นหน้าฝน ฝนมันตกหลังคาก็รั่วนะ น้ำมันหยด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 ไปเรื่อยนะจนกระทั่งฝาโลงเนี่ยทะลุ ฝาโลงทะลุเนี่ยนะน้ำมันเข้าไปอยู่ในโลง กลายเป็นศพแช่น้ำนะ เราเราโอ้กลายเป็นศพแช่อิ่มแล้วรู้จักแช่อิ่มไหม <laughs> นี่ไปดองไว้ในน้ำอ่ะนะ พอครบห้าสิบวันนะสัปเหร่อเขาเข้าไปจะยกโลงนะได้ยินเสียงน้ำจ้องแจ้งจ้องแจ้งอยู่ในโลงอ่ะ ก็บอกอุ้ยน้ำเต็มเลยนะเขาก็เจาะ พื้นโลงนะให้น้ำไหลออกไป นะ แล้วเขาก็ บอก ญาติมิตรลูกหลานอะไรอย่าดูนะน่ากลัวมากศพนี้น่ากลัวมากเลยเพราะเป็นศพแช่น้ำอ่ะ นะ แช่น้ำมาตั้งนานมันเปื่อยมันน่ากลัวอย่าดูนะอย่างนี้ หลวงพ่อก็ไม่อยากดูหรอกหลวงพ่อเป็นคนกลัวผีนะ แต่จิตนะมันอยากดู เห็นไหมจิตกับเรามันคนละอันกันนะ เราไม่อยากดูแต่จิตนะมันอยากดู นะก็ไม่ได้ดูเพราะเขาไม่ให้ดูนะแต่พอมาถึงบ้านนะตอนนอนนะ นะถึงเวลานอนนะพอตอนที่เอนหัวลงพอหัวถึงหมอนเท่านั้นยังไม่ได้หลับด้วยนะ จิตมันพุ่งออกไปเลยมันออกไปเองนะพุ่งพรวดออกไป มันวิ่งไปจะไปดูศพ วิ่งไปได้กลางทางนะโอ้เรากลัวผีแทบตายเลยนะมันวิ่งพรวดไป รีบหายใจเข้าพุทหายใจออกโธเร็วๆนะพุทโธพุทโธพุทโธอะไรเงี้ยพยายามใหญ่ดึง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 นะจิตก็กลับมา แม้เหนื่อยนะ กว่าจะดึงจิตคืนมาได้เนี่ยจิตชอบออกนอกอันตรายนะ พอจิตคืนมาแล้วสบายใจแป๊บเดียวนะพุ่งออกไปอีก ครั้งที่สองเนี่ยพุ่งแรงกว่าเก่านะเราพยายามจะดึงคืนนะ พยายามดึงจิตคืนนะใช้แรงมหาศาลเลย ดึงได้มันไปถึงโกดังเก็บศพแล้ว เห็นกุญแจนะ เห็นกุญแจที่คล้องกุญแจดีนะกุญแจเยลด้วยนะนะนะ แล้วก็เบรกทันนะ กลับมา เหนื่อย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 หมดแรงแล้วนะ ครั้งที่สามเนี่ยพุ่งเข้าไป ในโกดังเลยแล้วไม่รู้ว่าโรงนะอยู่ตรงไหนมีหลายโรง มันเข้าทีละโรงเลยนะเดี๋ยวเข้าโรงนี้ไม่ใช่นี่ครูนะให้เข้าโรงนั้นโรงนี้ พอเจอศพเตี่ย <coughs> มันลงไปนอนทาบ ไม่ใช่ผีสิงคนนะคนไปสิงผี นะสิง นิ่งๆอย่างเงี้ยหูมันเหม็นมากเลยนะกลิ่นเหม็นเนี่ยขมในคอเลยนะ มันก็เพลิดเพลินนะดูในกายเนี่ยไล่ขึ้นไล่ลงสำรวจในร่างกาย พอใจแล้ว พอใจแล้วมันก็กลับมาไม่ได้เรียกกลับมาเลยนะมาเองเลยคราวนี้ เพราะว่าจิตมันพอใจแล้วเนี่ยจิตมันไม่ใช่เรานะ บอกว่าอย่าไปมันก็จะไปนะไปแล้วไม่ได้เรียกกลับมันก็กลับเองนะ แต่ว่าอันนี้ส่งจิตออกนอกพวกเราอย่าฝึกนะพยายามให้จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวไว้ ถ้าเราไม่แกร่งจริงนะเดี๋ยวมันไปเห็นอะไรเข้าสติแตก ไปเห็นนรกเห็นอะไรเข้านะเห็นผีสางนางไม้อะไร บางทีไอ้ที่เห็นนะจริงหรือไม่จริงไม่สำคัญหรอกแต่มันไปเห็นมันรู้สึกว่าเห็นจริงๆนะแล้วสติแตกจริงๆ เพราะฉะนั้นทางที่ดีเนี่ยพยายามฝึกสติให้ดีแล้วฝึกสมาธิให้จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัว นะทำกรรมฐานอย่างที่หลวงพ่อสอนนะ ทำกรรมฐานอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วจิตเคลื่อนแล้วรู้เคลื่อนแล้วรู้จิตจะตั้งมั่น แล้วก็มาเจริญปัญญานะ